ต่อไปก็ตั้งใจนะวันนี้ก็เป็นวันที่2นะ วันที่ 21 มีนาคม 2567 นั่นก็เป็นวันที่2ของการ ปฏิบัติธรรม ออนไลน์ ซึ่งก็มีคณะผู้มีจิตศรัทธา ที่เข้ามาสนใจปฏิบัติ เมื่อวานนี้ก็เข้ามาถึงประมาณ150นะ110ช่อง ซึ่งการปฏิบัติก็ต้องการความสงบนะ แต่แล้วสิ่งที่ ขัดขวาง ใจของเราเนี่ยก็มีอยู่ ให้เราสังเกตว่าถ้าเรามีสติ ดูที่จิต พยายามที่จะไม่ปรุงแต่ง ถ้าจิตปรุงแต่งขึ้นมาแล้วถ้าว่ามันเคลื่อนออกมาแล้ว มันเป็นความหลงละของจิตละ จะมีเรา มีเขา มีของเราของเขาเกิดขึ้นแล้ว ถ้า สติของเราแนบแน่นกับจิตดีเนี่ย ก็จะเห็นความ เกิดดับ ของสังขารที่ปรุงแต่งนั้น มันไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน เป็นสังขาร <coughs> ฝ่ายบุญก็มีฝ่ายบาปก็มี กลางๆก็มีแล้วก็เกิดดับไป ตรงนี้เองถ้าจิตไม่มี ปัญญาก็เข้าไปยึดจริงจังว่าเป็นเราของเรา นั่นก็ปรุงแต่งไปเรื่อยไม่หยุด การดูจิตเนี่ย ถ้าเราเห็นว่าปรุงแต่งไม่หยุดอย่างนี้แสดงว่าสติ ของเราเนี่ยมันอ่อนเกินไปนะ มันอ่อนเกินไป ไม่สามารถที่จะหยุดยั้ง ความคิดได้ ก็ต้องเพียรต้องพยายามใช่ไหม มีสติกลับมา นุทิกรรมฐานของเราจะเป็นพุทโธธัมโมสังโฆก็ตามต้องมีสติกลับมา รู้สติอยู่ในกาย ทั้งหมดนี้ต้องการให้จิตของเรามันนิ่ง ไม่วิ่งไปกับ อารมณ์ทั้งหลาย นั่นเอง พยายตนะเรามีตาหูจมูกลิ้นกายเนี่ย รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ มันก็เข้ามา ทางอายตนะนี้ มาสู่ที่ใจ รวมทั้งความคิด เราจะเรียกภาษาธรรมะก็เรียกว่าธรรมะ บวกอารมณ์อารมณ์ที่เกิดขึ้นที่ใจ ที่เรานั่งนิ่งๆอยู่ก็มีความ คิดขึ้นมา เป็นอารมณ์เกิดขึ้นที่ใจ ถ้าสมาธิของเราและปัญญามันพอเนี่ยนะ มันก็จะรู้เห็นได้ ว่าไม่มีสัตว์บุคคลตัวตนเราเข้าได้ เห็นธรรมในขณะที่มีการกระทบนี้ได้เหมือนกัน ถ้าปัญญาเราพอ ตอนนี้ต้องเข้าใจก่อนว่า นักปฏิบัติ เราเริ่ม เห็นโทษ เห็นทุกข์ของใจแล้ว มีความโกรธมันก็ร้อนมีความโลภ ไม่หยุดมันก็เล่าร้อน มีความหลง ในใจของเรามัวเมาไป นะ กิเลสมันก็ดึงใจของเราไปเรื่อยใจเราก็อ่อนไป ตัวรากเหง้า ของ อกุศลทั้งหลายก็คือความโลภความโกรธความหลงนั่นเอง เกิดชาตินี้ก็เป็นอย่างนี้ชาติหน้าก็เป็นอย่างนี้เหมือนกันอีก ถ้ามันมากขึ้นมันก็กระฉุดกระชากใจแล้วมันตกต่ำไปจากความเป็นมนุษย์ ลงมาเป็นสัตว์เดรัจฉานแล้วลงไปอบายภูมิได้ ถ้าวิชากิเลสมันมีกำลังมาก อวิชชาตัณหาอุปทาน อันนี้ก็ต้องมาต่อสู้กันระหว่าง อวิชชาตัณหาอุปทานกับมรรคของเรา ศีลสมาธิและกับปัญญา ถ้ากิเลสมันมีกำลังกล้าแข็งมันก็เอาชนะเราได้ มรรคเราก็อ่อนแอ ถ้ามรรคของเราศีลสมาธิปัญญามีกำลังเข้มแข็งเอาชนะกิเลสได้ ใจก็ไม่ทุกข์ แต่ในเบื้องต้นเนี่ย เราก็เห็นได้ว่า เรายังสู้กิเลสไม่ค่อยได้หรอก นักปฏิบัติแต่ที่สำคัญ เรามีศีล เราก็สู้ได้ละ ในขั้นของศีล เช่นเรามีความโกรธเราก็ไม่ทำตามความโกรธนั้น มีความโลภความหลงเราก็ไม่ทำตามละ ไม่ทำตามเห็นอารมณ์ละ ควบคุมจิตใจของเราไว้ละ เมื่อเราทำอย่างนี้ไปบ่อยๆเข้าเนี่ย กำลังของศีลของเรามีกำลัง อาจจะมีความโลภความโกรธความหลงแต่เราไม่ทำตาม กำลังของกิเลสมันก็อ่อนลงไประดับหนึ่ง มาบังคับใจเราให้ทำไม่ได้ ว่ากิเลสทำให้เกิดการทำกรรม ทำกรรมแล้วเกิดวิบากของกรรมขึ้นมา ไอ้ตัววิปากะวิบากเนี่ยมันจะผลักดันให้เรามีกิเลสอีก กิเลสขึ้นอีก ฉะนั้นเมื่อมีกิเลสเกิดขึ้นมาเราก็ต้องเพียร ที่จะละ และพยายามควบคุมไม่ให้เกิด โดยความมีสติปัญญาของเรานี่แหละนะพยายามควบคุมไว้ ไม่กิเลสมันเกิดขึ้นมา ถ้าเกิดขึ้นมา ก็ไม่ต้องไปกลัว นะไม่ต้องไปกลัว เกิดขึ้นมาเราก็ละไป แต่ว่าอย่าไปปรารถนาว่าไม่ให้มีกิเลสเลยในใจเราอันนี้ก็สำคัญ มันจะเป็นทุกข์ขึ้นมาได้ นี่เป็นวิภวะตัณหา ความไม่อยากมีไม่อยากเป็นนะ เรารู้แล้วรู้แบบสัญญาว่า ความคิดไม่ดีนี้เป็นกิเลส ความโกรธเป็นกิเลส ความโลภหลงเป็นกิเลสไม่อยากให้เกิดเลย เนี่ยความไม่อยากตรงนี้ก็ไม่ถูกต้องแล้วนะ มันเป็นกิเลสซ้อนกิเลสอีกแล้ว คืออยากจะมีดีๆในใจเรา อยากจะมีความคิดดีๆ อันนี้ มันก็เป็นความหลงไป คราวนี้เมื่อกิเลสมันเกิดขึ้นมาความคิดที่ไม่ดีเกิดขึ้นมาที่เป็นกิเลส เราก็ไม่ชอบ แล้วก็เกิดความชังขึ้นอีก ถ้าเรามีปัญญาก็จะมองว่ามันเป็นธรรมดา อารมณ์นี้เป็นธรรมดา อารมณ์แห่งความรัก ความชัง ความชอบ ความเป็นธรรมดา มันก็ต้องมี นะ ในใจของ มนุษย์เรา นักปฏิบัติทุกท่านก็ต้องมีอารมณ์แบบนี้ แต่สิ่งสำคัญก็ต้องมีความรู้เท่าทันแหละ ในอารมณ์นั้น เพราะอารมณ์ทั้งหลายนั้นเป็นอุปสรรคให้ใจเราไม่สงบทั้งนั้นนะ ให้ใจเราไม่สงบ เราก็ต้องเพียร เราก็ต้องพยายาม ตั้งใจ ซึ่งไม่เกิน ความสามารถของเรา ถ้าเราทำ พยายาม ในเบื้องต้นมันก็วุ่นวายทั้งนั้นน่ะ ยิ่งในบางครั้งเราไม่มี ตัวสมาธิ สมาธิจะมีปิติมีความสุข ในบางครั้งก็ไม่มีเนี่ย เมื่อเราใช้ชีวิตประจำวัน ในการทำการงานทั้งหลาย สมาธิเราจะมีตอนที่เรานั่ง เรารวมจิตของเราก็จะสงบ กายเบาจิตเบามันสบายเสียเหลือเกิน แต่สมาธินี้มันก็เป็นเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป มันก็ถอยลงมาอีก เมื่อไม่มีสมาธิอย่างนี้ เมื่อมีอารมณ์มากระทบ จิตจะวิ่งไปละ นี่ต้องระวัง เราไม่ชอบใจก็โกรธขึ้นมาอีก ชอบใจก็โลภอีก หลงอีกตัวเราของเรา ก็ต้องพยายามมีสตินะ ตรงนี้ละมัน หนักหน่อย พิจารณา ต้องมีกรรมฐานนั่นเอง เช่นกรรมฐานอย่างหนึ่งแล้วกับการพิจารณาความตาย หลวงพ่อชาก็เคยเทศสอนว่า เมื่อมีความโลภ ความโกรธ ความหลงมาก กรรมฐานข้อไหนเอาไม่อยู่ก็พิจารณาความตาย ชีวิตมันไม่แน่นอนนะ ความตายมันของแน่นอน มันคล้ายๆกับว่าเราจะเห็นอนิจจังนะ แต่ว่าอานิสงส์แห่งการระลึกถึงความตายบ่อยๆ จะมีสัญญาถึงความไม่เที่ยง ของสังขาร ความไม่มีตัวตน ของสังขารทั้งหลาย มันคล้ายๆจะเป็นปัญญาแต่ยังเป็นสมถะอยู่ แต่เอาละเราพิจารณาอย่างนี้แล้วเรามาสบายใจ คิดถึงความตายแล้วสบายใจ ไม่เป็นปัญญาขึ้นมาเลยเราก็วางอารมณ์ได้ นะ วางอารมณ์ได้ใจสบาย ในเบื้องต้นเนี่ย แต่ถ้าปกติแล้วอารมณ์เราไม่หนักขนาดนั้นเราก็อาจจะ พิจารณา ถึงกายนี้เป็นธาตุสี่กองดินน้ำไฟลมก็ได้ นะความว่างก็ได้ เราถนัดแต่พุทโธเราก็พุทโธถนัดพิจารณาก็พิจารณา ตามกรรมฐานที่เราชำนาญ ไม่ต้องสงสัย เพราะในเบื้องต้นเนี่ยมันจะสงสัยมากนะ ความสงสัยอยากจะได้เร็วๆนั่นแหละ ก็เป็นกิเลสอีกอะ มันผลักดันอยู่ด้านในอยากจะเร็ว ได้ลัดๆเร็วๆอาจจะมีคนมาหลอกเรา คุณอยากได้เร็วนะคุณมาเรียนแบบนี้ เสียเงินขนาดนี้ ไม่กี่หมื่นบาทคุณก็สามารถ ได้เห็นธรรมแล้วบรรลุธรรมได้มีคนมาหลอกเราอีกแล้วเนี่ย ให้มันเร็วๆนะ มันจะเร็วได้ไหมล่ะ เราอยากจะทานข้าว บริโภคข้าว แต่เรายังไม่มีอะไรเลย เราจะมีข้าวทานไหม กว่าจะได้ข้าวมาก็ต้องไปทำนา ซะก่อนใช่ไหมไปไถนา มันวุ่นวายมากละกว่าจะได้ข้าวออกรวง มาหุงหาอาหารนี่นาน ดังนั้นจำเราต้องฝึกอดทนกันเนี่ย ไม่มีอะไรได้มาง่ายๆทุกอย่างเป็นตามเหตุตามปัจจัย ถ้าเหตุปัจจัยเราสร้างมาแล้ว มันก็ได้ไว เหตุปัจจัยเรายังไม่มี มันก็ได้ช้า ตามวาสนาบารมีของเราแล้ว แต่อย่างไรก็ตามเราก็ไม่รู้ว่าที่ทำมาแล้วบารมีเรามากน้อย ทุกท่านนี่อาจจะใกล้ๆแล้วก็ได้ที่จะรู้ธรรมเห็นธรรม อาจจะได้เห็นกันใน การปฏิบัติในครั้งนี้ก็ได้ นะ ถ้า ศีลสมาธิกับปัญญาเราพร้อมขึ้นมา ก็จะเข้าใจอย่างแจ่มชัด เพราะให้เราฝึกถึงมันจะยากมันจะลำบาก ในเบื้องต้นมันก็นานแหละความโกรธเกิดขึ้นมามันก็จับใจเรานาน ความหลงก็จับใจเรานาน ความโลภจับใจเรามันก็น่าหนีเหมือนกันนะเป็นไฟทั้งนั้นอะ แต่ไม่เป็นไร นะครูบาอาจารย์ก็ผ่านมาแล้วแบบนี้ อดทนผ่านมาแล้ว ความโกรธก็มีทุกคน บางคนโกรธง่ายหายเร็วบางคนก็โกรธบ่อยๆก็ฝึกเจริญเมตตาภาวนาเห็นไหม ให้เราทำอาจจะทำกรรมฐาน มีเมตตากรุณาเป็นพื้นฐานไว้ นะพิจารณา แผ่เมตตาให้ เราก็ตามสรรพสัตว์อย่าเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย กรรมฐานทั้งหลายล้วนแต่ให้ใจเราสงบทั้งนั้นอ่ะ เมื่อเรามีศีลห้าหรือศีลแปด ก็เพียรพยายามปฏิบัติกันอย่างนี้แหละ จนสมาธิเราตั้งมั่นขึ้นมา เราพิจารณาก็ค่อยๆวางตัวตนได้ทีละน้อยทีละน้อย ทำบ่อยๆทำมากๆ ทำให้มากเจริญให้มากใช่ไหม ในศีลสมาธิและกับปัญญา วันหนึ่งก็เราจะเข้าใจได้นะ อย่างอาตมาเองปฏิบัติก็ล้มลุกคลุกคลานนะ เป็นฆราวาสก็เหมือนพวกเราเนี่ยแหละทำการทำงานไม่มีเวลาจะหยุดหรอก แต่เมื่อได้นั่งสมาธิ แล้วมันสงบมันเย็นจิตเย็นใจมันสบาย แต่ความจะสบายได้ก็นั่งเป็นชั่วโมงแหละ นั่งทุกวัน ก็โชคดีหน่อยต่อมานะถือศีลแปดไม่ต้องทานข้าวเย็นมีเวลาไง มีเวลาปฏิบัติ ภาวนา ฝึก อบรม ก็ฟังธรรม เพื่ออะไรเพื่อบรรเทาความสงสัย เพราะความสงสัยมันยังมาก ถ้า เราเข้าใจวางความสงสัยไว้นะภาวนาอย่างเดียวเนี่ย เชื่อมั่นแล้วในสิ่งที่ทำตรงนี้สำคัญมากเลย มันก็จะสงบเท่านั้นแหละ สิ่งที่มันกั้นเราให้วุ่นวายเกิดความวุ่นวายกับความสงสัย นึกความรักความชังความฟุ้งซ่าน ที่อภิชฌามันปรุงแต่งขึ้นมาความง่วงเหงาหอนอน ความหงุดหงิดใจความโกรธพยาบาทเป็นต้น ให้ตามดูจิตของเราผู้ใดรักษาจิตของตนย่อมจะ พ้นจาก ความทุกข์ทั้งหลายได้ ต้องมีสติให้แนบแน่นกับใจของเรา แล้วเราฝึกและปฏิบัติ นะ กรรมฐานนี่แหละ เพราะฉะนั้นก็พวกเราได้ตั้งใจละฝึกกัน เมื่อเราตั้งใจฝึกกันอย่างนี้ทำไม่หยุดนะ มาหนึ่งก็เห็นสภาวะแล้ว เพราะว่าสภาวะ ซึ่งเป็นธรรมชาติก็เป็นอยู่แล้วนะ อย่างความว่างมีอยู่แล้ว เพียงใจของเรา ตัวกิเลสครอบงำมันก็ไม่ว่าง เมื่อกิเลสไม่ครอบงำใจเราใจเป็นอิสระมีกำลังก็จะมอง เห็นสรรพสิ่งเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาได้ นี่ใจนี่อัศจรรย์ ต้องมาฝึกใจ เราจะสุขจะทุกข์ก็อยู่ที่ใจนี่ ถ้าใจมีความเห็นที่ถูกต้องก็ไม่ทุกข์ ใจมีความเห็นผิดมันก็ทุกข์ขึ้นมา นั่นต้องมาฝึกใจกันอบรมใจของเรานี่มันให้ดี ให้ตั้งใจกันทุกๆท่าน ในวันนี้ก็พูดมาแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของศีล สมาธิปัญญาฝึกจิตมีสติ เฝ้าดูจิตของเรา ทำไมจิตต้องปรุงแต่งด้วยเนี่ยเพราะมันหลงมันต้องปรุงแต่ง ปรุงแต่งว่าก็ให้รู้ขึ้นมาถ้าเรารู้ทันกันพอดี สมาธิพอดีเห็นปัญญาขึ้นมาจะเห็นไม่มีตัวตนอัศจรรย์มาก ธรรมะของอัศจรรย์มาก จะปีติเกิดความสุขเกิดจะมีกำลังในการภาคเพียรปฏิบัติ เมื่อเราทำไปแล้วเนี่ยที่ปิติเกิดขึ้นทั้งวันเลยมันเป็นไปได้ ยืนเดินนั่งนอนก็ยังมีปิติเกิดขึ้นมาเงี้ย นั่นเป็นอัศจรรย์นะเป็นไปได้ แต่ในเบื้องต้นนั่นแหละเราทุ่มเทกำลังเถอะ แสวงหาธรรมะกัน วันหนึ่งเราก็จะได้ เห็นพระพุทธเจ้า เห็นธรรมะในใจของพวกเรานะเจริญพร
หันธรรมยัง โอวาทคาถาสาธุการังกถามาเส สาธุ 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 อนุโมทามิ.